สปอร์ตนี่สองอย่างเด้อถ้ามัก โอ้ รถมันรุ่นครับ
ฮักไปฮักแล้ว
อธิบายเรื่องตาหน่อยดู ไอ้
ตาเป็นตาสปอร์ตได้เนาะ
โอ้
แต่ว่าเฮาเฮาบ่เร่ง เฮาบ่บ่ฮักปกติรถเนี่ยเฮาจะเร่งมันจะหุ่งเนาะ
จ้าจ้าจ้า
อันนี้เฮาบ่เร่งมันก็หุ่งตลอดเลย
ปกติเลยเนาะ
จ้าจ้าจ้า
แม่นปกติซ้ำนี้เลยใส่
ตาซ้ำ
แบบรถใหญ่นะแบบรถรีโว่ไปซั่นนะ
ซ้ำซ้ำตารถรีโวเนาะ
จ้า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 
เออแม่นนี่บอกมีมันสามารถใส่ตาต่ำตาสูงก็ได้
จ้า โอเคโอเค ประมาณนี้ทุกคน
งาม
งาม
จักร้อย นะ
ตากับบ่มีหัวเทียนเนาะทุกคนเนาะ
แม่น
อืมสปอร์ไล
ตามันนี่ก็แพงนะ
ตาโอดิ
โอเค
พันกว่าบาทเลยนะ
ราคาเป็นพันได้ตาเป็นทุกคนเนาะ
<laughs>
ประมาณนี้ทุกคนเนาะ หน่วยที่สองหน่วยที่สองนี่เนาะ โอ้หลายหน่วยเลยมันนี่
จอกันจอ
ขายดีขนาดเลยทุกคนร้อยสิบนี่เนาะร้อยสิบทุกคนเห็นปะ จากร้อยสิบเนาะมันจะน้อยหน่อยนึงแต่ว่าออกหน้าออกสวนสบายทุกคน เนาะนี่ประมาณนี้ทุกคน เป็นคัน คันที่หนึ่งคันที่สองนี่เนาะ นั่นรถร้อยสห้า เอาการสวัสดีทุกคนมื้อนี้กับบ่มีหยังหลายมาพบกับบักสมปองคือเก่าพี่น้องเนาะ มื้อนี้ข้าพเจ้าสิไปซื้อรถไถกับน้องเคยทุกคนเนาะประมาณนี้อยู่เมืองตะพะทองประมาณนี้ทุกคนเนาะ บรรยากาศก็ตอนนี้ก็อยู่ภูแดนเด้อว่าซั่นเด้อเนาะมาสมน้ำกันพี่น้องจะเป็นได้นั้นก็ติดตามมาสมน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศช่วงนี้ก็สองคนเนาะตอนนี้ เพิ่นกำลังเข้าห้องน้ำว่าซั่นเนาะเออก็สิประมาณนี้แหละทุกคนตอนนี้ก็บ่มีหยังหลายเพิ่นว่าเนาะกำลังเดินทาง นี่ทุกคน นี่ทางน้องเคยก็ได้กำลัง เออกำลังขึ้นรถว่าซั่นเนาะทุกคนเนาะไปนำกันเลย ไป ตอนนี้กำลังขึ้นภูแดนนะทุกคนเนาะบรรยากาศ ฮ้อนล้วนๆว่าซั่นเนาะ ประมาณนี้ทุกคน
เวลาหนึ่งโมงเนาะ
บรรยากาศ เวลาหนึ่งโมงว่าซั่น จะมีเสียงเพลงน้อยหนึงว่าซั่นนี่คือบ้านแดนทุกคน บรรยากาศตอนนี้เขา โคตรฮ้อนเลยทุกคน ใครแต่รถมีแอร์ว่าซั่นเนาะ ยังหันมีตำรวจบ่ ตอนนี้ก็ฮอดแกงแกบแล้วทุกคนเนาะประมาณนี้ ฮอดเมืองตะบังทองแล้วเด้อทุกคนเด้อนี่บอนโค้งทุกคนเด้อวะ เนาะบรรยากาศ ประมาณนี้ทุกคนกำลังสิไปซื้อรถไถ น้องเคยนี่ไอดอลเด็กไอดอลเด้อนี่เด้อเน็ตไอดอลว่าซั่นเนาะ นี่ทุกคน
สาม
ประมาณนี้ก็สิพบกับฮ้านใหญ่เจ้าของซองใหญ่ๆว่าซั่นเนาะเฮาจะได้พบกับเพิ่นแน่ว่าซั่น
สองเก้า
จะได้ฮอดว่าซั่นทุกคน ตอนนี้กำลังสิเข้าเมืองแล้วว่าซั่นทุกคนสิเข้าเมืองตะพังทองเนาะ แขวงสะหวันนะเขตเฮาโอ้ย บรรยากาศตอนนี้ทุกคน กำลังขับรถอยู่ว่าซั่น ฮอดฮ้านแล้วทุกคนแต่จักสิจื้อฮ้านหรือบ่ยังบ่ฮู้ทุกคนเนาะ เบิ่ง เพิ่นทางน้องเคยเพิ่นว่าสิโทรโทรเจ้าของฮ้านก่อนว่าซั่น สิแม่นบ่ฮ้านไอเอทุกคนเนาะเพราะว่าตามหาเลาว่าซั่น เออตอนนี้กำลังโทรอยู่ทุกคนนี่
โทรอยู่โทรอยู่นี่
นี่ ไผอยากได้รถไถทุกคนเด้อ ซื้อรถไถเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้ทุกคนเนาะ เปิดลำโพงแหน่ ติดบ่
ติดแล้ว รุ่นเราเราสิรับหรือบ่นี่
ติดแล้วบ่
แม่น
คือบ่ได้ดังนะ บ่ฮับนะ บ่ฮับ บ่ฮับนะทุกคน รอท่าหน่อยหนึงทุกคนเนาะ ครับทุกคนนี่ ฮัลโหลก็บอกเปิดลำโพง
ฮัลโหล
แม่นน่ะสัญญาณบ่มีทุกคน ฮะ
อ้าวคือบ่ได้
ยังบ่ได้ทุกคน พิมพ์หกสิบได้กี่นี่ เติมหกสิบพันบ่ได้ฮะเงินบ่มีฮะพิมพ์อันนั้นฮะนะสิบพันกีบจะน้อยจังพิมพ์ใหม่พอได้แก้ไข
เอาจังเอาก่อน นี่นี่ยัง ยันว่า สุดจะตัดเนาะ เจ็ดสิบ เนี่ยเด้อ ลุ้นๆๆบ่พาก่อนเด้อใจเย็นๆ
ลุ้นนำกันนะทุกคนจักสิเป็นฮ้านลาวเลย หรือบ่ยังบ่ฮู้ทุกคนตอนนี้เพิ่นโทรกลับแล้วว่าซั่นเอาก็พิมพ์นะ
เออ แต่ว่ารับบ่ได้
อ่าศูนย์สองเก้านะ สองศูนย์เก้า โอ้ยกูพิมพ์ก็เลอแห้งแหละ
สอง ศูนย์เก้า
เอ อก็ดอกจันสี่เหลี่ยม
จัน
ตอนนี้รุ่น้แห้งทุกคนเนาะ
โอ ยเนาะ
เออนี่
สิได้สิมีอยู่บ่สัญญาณนี่
อ่าพิมพ์หกสิบพันกีบนะทุกคนเพราะว่าพิมพ์รายเดือนนะ
ตายเลยเด้
เอาโทรหาลาวบัด
เดือนรายเดือนเพิ่นเนาะ
เอาพิมพ์อันนั้นก่อนไหม
เนาะ
เออพิมพ์แล้วเนาะ พิมพ์ data เออโทรหาบัดนี้
เลยเด้
เน็ตเบิดว่ะ
เน็ตเบิดเน็ตเบิดเด้อขอโทษเด้อ
เน็ตเบิด <laughs> ตาย แล้วก็โทรกลับอยู่หลายสายทุกคน จักสิเป็นฮ้านลาวหรือบ่ยังบ่ฮู้นะทุกคน อืมตอนนี้ทางพวกเรากำลังลุ้นอยู่ว่าซั่น ก็ได้แล้วบัดนี้ เปิดเปิดอันน่ะลำโพงอะ ลำโพงหั่นนะ โอ้ย
โอ้ยกล้องก็ได้
คนละเรื่องเปิดกล้องอีกบัดนี้
เห็นลำเพงเราเราสิรับบ่เราบ่รับคาเวียก
บ่แม่นนะ เอาเราบ่รับบ่ทุกคนได้วะ ลุ้นลุ้นลุ้นทุกคนลุ้นนำกันว่าซั่นเราสิรับหรือบ่เพราะว่าบ่ฮู้ฮ้านนะเห็นแต่ในอันนั้นแต่ในเฟซว่าซั่น
แต่ในเพจ
เอาเรารับแล้วนะ
โล แม่นบ่ฮ้านเอื้อยนี่บ่กำแพงนี่ ปั๊มน้ำมัน ฮะ
เออแม่นแล้วเนาะ
โอ้เห็นรถน่ะเฮ็ดลอยอ่ะ
เออเออแป๊บนึงจะหาอยู่หันเราจะได้เอาออกไปเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า ออกมาหานะ
อืม แม่นแล้วเนาะทุกคนแม่นแล้วแม่เออ
แม่นแล้วแม่นแล้ว อืม
เอาต้องรอทานนิดนึงว่าซั่นเนาะเพิ่นว่ายังอยู่นอกว่าซั่นตอนนี้แม่นแล้วว่าซั่นเนาะ แม่นอีหลีทุกคนฮ้านลาวอีหลีเนาะ เพอเห็นแต่ในเฟซว่าซั่นเฮาก็เลยไปหาฮอด ฮ้านลาวว่าซั่นสิเอารถไถ เนาะทุกคนเนาะประมาณนี้เอา ติดตามขั้นตอนต่อไปทุกคนบรรยากาศตอนนี้เฮาก็สิไปถ่ายอยู่ฮ้านลาว ตอนนี้ฮอดฮ้านไอแอแล้วเด้อว่าซั่นใครสนใจรถไถว่าซั่นเนาะทุกคนเนาะบ่แม่นโปรโมทเลย <laughs> เราบ่ให้โปรโมทลักโปรโมทซื่อๆเออว่าซั่นเนาะ
เลยให้เราแหละให้คนเบิ่งมาให้มีได้ไปทาน ให้ไปแจกให้เราคนเบิ่ง
ว่าหานายแอเพิ่นอยู่เมืองท่าพนทองนี่
นี่ ฮอดฮ้านแล้วโอ้รถก็ซ้อขนาดว่าซั่นทุกคน
เก็บพัดมาฮอดห้างเพิ่นก็บุญว่าฮอดห้างเนาะนี่เป็น
เมื่อกี้นี้ เออ
ห้างเป็นเกียร์เพิ่นก็มีครบชุด
กำลังเจ้าของก็จะแกะเนาะทุกคน
ห้างใหญ่ที่มี ปั๊มน้ำมันอีกเนาะ
ใครสนใจก็ติดกับหน้าทางเราทุกคนเนาะ ง่ายๆว่าซั่น มาหาลาวสบาย นี่
ให้เรามาส่งอะไรมามาส่ง
แม่นๆ
มาส่ง
เปิดเลย
มีคุณมาทายแล้วนี่
เออ
เดี๋ยวไม่ใช่อยู่เจ็ดนะ เดี๋ยวแผล
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปเสร็จก่อน
เป็นเรื่องพี่น้อง
เดี๋ยวมาเบิ่งรถไถจักรทุกคน โอ้เศรษฐีเศรษฐีทุกคนนี่
เซ็ตที่ เซ็ตที่ร้อยเซ็ต
มีหลายรุ่นเนาะผู้ใดสนใจเด้อทุกคนเด้อ
เซ็ตที่ร้อยเนาะ
เฮ็ดนาเฮ็ดไร่ไปสวนไปนาว่าซั่นสบาย
แต่ว่าช่วงนี้เขานิยมเซ็ตที่พี่น้อง
เออ
เขาเจ้าก็อยากได้เซ็ตที่
นี่ทางอ้ายเพิ่นเนาะเจ้าของร้าน
ทางห้างเพิ่นก็มีหลากหลายเซ็ตที่ ร้อยเซ็ตที่ร้อยสามร้อยที่ อ่าร้อย
ร้อยสี่สิบร้อยแปดสิบ
อืม
ออกนาออกสวนสบายว่าซั่น
สี่สิบ ร้อยสี่สิบร้อยแปดสิบก็มีร้อยสามห้า
โอ้ อยู่เมืองทะพังทองเด้อทุกคนเด้อทางอ้ายแอเพิ่น
จะได้ทางเจ้ามักเล่น ร้อยเศร้าหาเขาก็มักเล่น
เจ้าเจ้าคนร้ายมีแต่เซ็ตที่ร้อย
ร้อยเศร้าเขา
เออ
เออร้อยนี่ก็
ว่าเขา
สมควรได้ร้อย
เตหมอกเตมั่นนะ
โอเคโอเค สองทุกคนเนาะ ไปหาเรื่องเบิ่งทุกคนเนาะบรรยากาศตอนนี้ ทางเข้าไปบ้านอิหยังทางบ้าน ปะดองบ่
ห้างบ้าน ห้างบ้านเฮาบ่คือห้างบ้านเฮา
เออ
บ้านอิหยังปะดอก
บ้าน รองห้างบ้านเฮาบ่คือห้างบ้านเฮาเนาะ
ทางบ้านห้วยห้างเนาะ
แต่ว่ามันบ่แม่นรถเก่าได้รถใหม่แต่มันถึง
อืมบรรยากาศอยู่ฮ้าน ว่าซั่นตอนนี้ไปเบิ่ง
อ่าทางซองเพิ่นว่า
ฮะ
ทางแม่เรีย
สาขาที่สอง
แต่ว่าให้ห้ามเป็นเบิดแล้ว
ร้อยยี่สิบห้า ไปมักลินจากแบบนี้
ตอนนี้อาที่อาที่เก่าที่
ฮ้านเจ้เพิ่นเด้อซั่น เพื่อนหลายทุกคนเพราะว่าขี้ฝุ่นเนาะ เบิ่งทางเอาทุกคน
เป็น
มันก็สิประมาณนี้แหละ
สอง เอากล่องสูงเนาะ
ก็สิประมาณนี้แหละ เจ้าของงานเพิ่น ทางนี้จักลิตรเจ๊
ทางสองแสนประมาณเอ่อสิบ
ทางสองแสนเนาะสิบปลายลิตร
สิบแปดลิตรเออสิบสองลิตร
ประมาณ สิบสองลิตร ประมาณนั้นทุกคน อาทีประมาณแสนห้าเนาะ
ตอนนี้อาพีเก้าสิบประมาณแสนหา
แสนห้าเต็มทางว่าซั่น
รับประกันสามปีจ้ะ
ร้อยสอง
รับประกันสามปีแล้วก็ลีนแล้วก็น้ำมันเพิ่นใส่ให้ว่าซั่นเนาะ แจกของแถมมีหลากหลายว่าซั่นผู้ใดสนใจ ก็มาหาได้เด้อว่าซั่นเนาะอยู่เมืองตะพังทองทุกคน นี่แคมทางแต่เบิ่งเอาเส้นทางทุกคนรถคือรถเก่าเลยว่าซั่นแต่บ่แม่นรถเก่าบ่แม่นรถมือสองเนาะทุกคนเนาะรถมือหนึ่งเนาะ เออบรรยากาศอยู่หน้าร้านเราว่าซั่นเนาะ นี่ทุกคน
มันตก เอ่อสี่มือเท่าไหร่ก่อน
ทุกคน
มามากินข้าวเปียกได้เพิ่นเด้อนี่
เออหิวข้าวก็เลย แวะกินข้าวเปียกอยู่ร้าน
อ๋อกินข้าวเปียกก่อน
เจ้เพิ่นว่าซั่นเนาะ
รถบ่ทันได้อย่างงี้แวะกินข้าวเปียกก่อน
ประมาณนี้ทุกคน ขายดีดีทุกคน นี่เห็นบ่ทางเจ้าของร้าน
ถ่ายถ่ายคอยได้ร้ายเลย
เออ
คอยคอยไป
นี่
โอ้เพิ่นว่าสิ
ค่ายนะคนมันจะ
<laughs>
เฮ็ดเฮ็ดเองเลยนี่
ขายดีนี่มือมือละสิบคันว่าซั่นทุกคน โคตรดีเลยว่าซั่น จังได๋นี่เฮาสิโปรโมทอยู่นี่เลยว่าซั่นเฮาสิมาขายเครื่องนำลาว <laughs> นี่เห็นบ่ทุกคนโอ้ย มือละสิบคันยี่สิบคันทุกคนเอ้ย แต่ละหน่วยบ่ธรรมดานี่ร้อยยี่สิบห้าเมื่อกี้นี่เนาะนี่ได้ขายอีกแล้วว่าซั่นนี่
อ่า
เออ เอามาแต่โกดัง สองกี้นี้เนาะ นี่ทุกคน นี่ คันที่สองเนาะจะน้อยมีอีกคันที่หนึ่งคันที่คันที่สองคันที่สาม
มันบ่ได้มีใส่แล้วจะมีแต่มีแต่ใด
นี่ร้อยสิบตัวนี้ก็เขาเจ้าก็สิเอาแล้วทุกคน
มีแต่ตกตำแบบเดียวกันนะ
เนาะ คันนี้มีหลายคันอยู่ว่าซั่น
จะสิเหลือบ่ เดี๋ยวเอาไปนะบ่จะเฮ็ดเองบ่
เออเรื่อยๆยาวไปเลยมันคือหลัง
ทางห้างก็มีหลากหลายอยู่ว่าซั่น ของแจกของแถมก็มีหลายทุกคน นี่ผู้ใดสนใจ เครื่องรถไถทุกคนเห็นบ่ แบบออกใหม่นะทุกคน นี่เห็นบ่ ผู้ใดสนใจติดต่อมาเด้อ นี่ทักมา ประมาณนี้ทุกคน
นาร์บ้าสุด
มีสี่อันบ่หรือมีสาม
เออสี่อันก็
สี่อันก็สี่หนึ่งสองสามสี่ก็สี่แนวละอันแนวละอัน บดแม่นบ่ไหนนะ
เออแม่นนั่นแหละ
ถือไหม บ่ได้ใช้สปริงไม่อยู่นี่นี่บ่ใส่ สปริงมันได้เลยนี่กับแวนนี่บ่บ่ใส่
อันนั้น หม้อน้ำว่าซั่นทุกคนเนาะ ทางหัวหน้าเพิ่นเด้อนี่เด้อ เฮ็ดเองเลยเพิ่นว่าบ่มีลูกน้องมื้อนี้ลูกน้องเมื่อหมดว่าซั่น
ถูกแล้วมาใส่เนาะถ้าเจ้าใส่ตัวนี้แล้วมันครบเนาะ แต่คนบ่ได้ใส่ได้ตัวนั้นแล้วแต่อยากใส่ก็ได้
น้ำยานั่นเนาะ
แม่กันกันเมียงมันเด้
กันเมียงว่าซั่น
ถ้าเรามาใส่ตัวนี้หม้อน้ำมันสิ
โอ้
ถ้าเราบ่กันเมียงมันก็
จากร้อยยี่สิบห้าทุกคน น้ำต้องน้ำสะอาดนะทุกคนบ่แม่นเอาน้ำก๊อกบ่ได้เนาะน้ำก๊อกก็บ่ได้ว่าซั่น
บ่ได้นำ
เออ
มันมีคราบหินปูนเด้
แม่นๆๆ
มาไหนเนี่ยบ่ นี่เด้อคนผสมมันเด้อ
ผู้ใดสนใจทักมาเด้อทุกคนเด้อนี่เห็นบ่โปรโมทให้อ้ายเพิ่นฟรีๆเลยมื้อนี้ ว่าซั่น จากร้อยยี่สิบห้าขายดีอีหลีมื้อนี้เฉพาะมื้อนี้เออ
นี่ทายเอาผู้ซื้อนี่ติ
นี่ผู้ซื้อกะเห็นบ่มาจากไสมาจากไสผู้บ่าว
ตุ้มล้านนะเด้อเรา
โอ้ตุ้มลานตุ้มลานเออสิมาแต่ตุ้มลาน มาซื้อรถฮอด ฮอดเมืองตะพังทองทุกคนเนาะนี่ ผู้บ่าวเพิ่นรอได้นี่เด้ เออไอดอลไอดอล นี่
ไอ้มีเกียร์นี่
มาแล้วทางอันละตะทางอันละพอดีเลยละ
กำลัง ประกอบว่าซั่นเนาะทุกคนเนาะ ทางอาจารย์แอเด้อนี่เด้อมาจากตุ้มลานสารวัตรพุ่นเด้อพี่น้องเออเพิ่นเดินทางบ่บ่ได้ธรรมดา น้ำมันห้า ห้าลิตรพุ่นเพิ่นสิฮอด
ครบครบ ครบสบายใจเจ้าแกะเบิ่งหมดปะ
ประมาณนี้ทุกคนเนาะ
อ่ะ
นี่หานเพิ่นก็สิประมาณนี้ ติดกับปั๊มน้ำมันเพิ่นเองว่าซั่นทุกคนเนาะ เรากำลังสิใส่น้ำมันเครื่องเนาะทุกคนเนาะ
ไอ้ใหญ่
ไอ้เที่ยงมันซื้อมันจะไปเอามาบ่
อันนี้
อันนี้อีใช้คือว่าข่อยแกง
แต่ที่เราต้องหาซื้อมันน่ะ
คือจะมีแต่ขี้ตกอยู่แม่น อันนั้นแม่นน้ำท่วมบ่เนี่ย
โอ้ตายแล้ว
อ๋อแบบว่าเขาตั้งไว้นะ
ใส่
ตั้งไว้
ไอ้ใส่ตามนี่บ่ โอ้บ่แม่นเนาะ
ใส่ แบบว่า
โอ้
ดินมันมาแล้วมันก็ตกลงนี่
โอ้
แต่ว่าบัดบัดล่นไปเนาะ อันนี้หลักการมัน เฮาออกมาแล้วสีดน้ำล้าง
บ่ใส่ให้แล้วแล้วบอกกันเอากันสนิมบ่ไอ้เชี่ยง
ล้างตัวนี้เด้อ ฮะ
กันสนิมใส่แล้ว
ใส่เด้อ ล้างสีดล้างออกล้างล้างขี้นี่แบบเดียวกับหม้อกรองอันน่ะรถใหญ่เฮาแหละ มันสิมีแบบว่าขี้ดินเข้าไปแล้วมันค้างแล้วมันก็สิ แล่นบ่สะดวก อันนี้คือกัน หันออก
สวัสดีทุกคนเป็นกำลังอธิบายเนาะทางลูกค้าเป็น
คันว่าพ่อ คันว่าพ่อพ่อเปลี่ยนก็เปลี่ยนออกเลยหม้อกรองมันนี่
มาจากตุ้มลาดเนาะซื้อรถ
คันหม้อนี่ก็ล้างเอา
เซฟตี้ร้อยเก้าห้าพี่น้อง
ล้างเอาเช็ด่
นี
แนวเก่าออกเนาะ
ลูกค้าอยู่ในรถ
โดย
บูต้า
เพราะว่า
มีจำหน่ายโตต้าค่ะเดฟเนาะ
ตัวนี้ได้เฮ็ดให้จักรเฮามันทนเนาะ หนึ่งสอง
มีปั๊มน้ำมัน
สามตัวนี้เนาะ เพราะว่า ก็เฮาหั่นแหละ อ่าเขาตันดัง
เสียง
หายใจมันแม่นบ่
เปิดแมน
อันนี้คือกันแม่นบ่
แมน
เออให้เข้าใจนั่นน่ะนะ เพราะว่าคันคันคันหมอนั่น อื่นแน่เฮาก็ อยากไว้ปานใด <laughs> บางคนคือกันนั่นแหละ
ที่ร้อยเก้าห้า ออกไปแล้วคันนี้
คนคือกันคันน่ะ ฝาฝาจักตัวนี้จะห้วยซ้ำนี่รับแล้ว แค่นี้ก็รุดแล้ว
นี่กำลังตีต้นๆแล้วนะ
ไกล
ถูกห้องเพิ่นเลย
เจียวนะไกลกันนอนเลนเพื่อน
อืม
นั่นนี่จะดงนี่
ทุกคนโอ้มันนี่ขายดีตลอดว่ะ
นี่แม่จะตั้งบริษัทในคอยแล้วพี่ส่งมาจังซี่ในคอยค่ายมา
เนาะ
เพิ่นว่ารับประกันสามปี
นี่
คอยจะได้
คันบ่ต่ำบ่ปีนนี่รับประกันเลยนี่
รับประกันสามปี เออ โอ้ โปรโมทเต็มที่มื้อนี้ทุกคน ร้อยคันตัวนี้ทุกคนเนาะ จักน้อยเนาะ
ฮะ
ว่าจักน้อยว่า
นี่คือเก่า
อืมกับ
บ่บ่
ไปนาไปสวนก็ยังดีว่าซั่นทุกคน
อ่าแม่น
อืมไปได้เนาะพอแก้ไข ชีวิตการเป็นอยู่รถไถ ไถนาออกสวนได้เบิดทุกอย่างทุกคนเนาะ นี่เห็นบ่ อาชีพชาวไร่ชาวนาทุกคนประมาณนี้แหละ นี่ สบายดีอันนั้นลูกค้ามาแต่ไสนั่นนี่เนาะ
มาแต่ตุ้มลาดตุ้มลาด
อ่ามาแต่ตุ้มลาดอีกแล้ว
นี่รถเจ้าของนี่
เออ นี่เห็นบ่
เซตที่ร้อยเซตที่ร้อยนี่
ที่ร้อยว่าซั่นเออตุ้มลาดนี่แข่งแข่งใดนี่
สารวัตรเมือง
โอ้สารวัตรเมืองเนาะ
เมืองสารวัตร
ขอบใจ ขอบใจหลายๆเด้อ
สารวัตรเด้อเป็นสารวัตรเมืองบ่แม่นได้ตลกเด็กเก็บตลกได้เด้อ
เออมีแต่ป้ามีแต่เสียมื้อนี้เนาะมาหลายอีหลี นี่ทุกคน
เพิ่นว่าเซตที่ร้อยสิบบ่มีก็เลยว่าเอาร้อยเซตที่ร้อยซะ
โอ้
ยังเพิ่นมา
พ่อค้า พ่อค้ามื้อนี้เห็นเมื่อยแฮงว่าซั่น เพราะว่า
อันนี้กัน
รถขายดีแฮงอีหลีทุกคนนี่เห็นบ่
โตโตดำๆตัวนี้มันอยู่กอง
เอาพร้อมเดียวเลยว่าซั่นสองคันเนาะ
ถ้าบริษัทมันใส่มันแข่งป้าไปได้หมด
นี่
อันนี้วะ เอาได้จะผ่าได้ หนึ่งสอง
เจ้าของรถเจ้าของรถทุกคนนี่
มันแจงอยู่บนหรอวะ
เห็นบ่ เจ้าของห้านเด้อนี่เด้อ
โอเคแจงอยู่ ได้แล้วได้แล้ว
ประมาณนี้ทุกคน เออถ่ายเป็นภาพบันทึกแล้วก็ส่งให้บริษัททางเจเพิ่นเนาะ ประมาณนี้ทุกคน สองตอนนี้กำลังประกอบทางหัวหน้าเพิ่นเนาะ นี่ นั่นแหละไปกับยูทูบเบอร์
ไอ้เบิด
เออ
<laughs>
ตอนนี้กำลังใส่น้ำมันเครื่องทุกคนเนาะ นี่ น้ำมันเครื่องนี่จักเดือนจักถ่ายอีกอ้าย
คันหนักๆเลยก็
ใส่หนักๆก็เข้ากระท้าย
เออภายนะตามตามสภาพที่เราใช้นะแต่ว่า
โอ้
คันคันจักรขึ้นนี่ทางหลังข้อยนี่สามมื้อข้อยใช้แล้วข้อยก็เปลี่ยนใหม่
สามมื้อ
บ่อันนี้เราใช้จนว่าแบบว่า
โอ้
คันว่าธรรมดาแหน่ก็เป็นเดือนหลายเดือนพู้นแหละสองสามเดือนจั่งเปลี่ยนก็ได้นะคันเราบ่ได้ไปแก้หนัก
อิงตามเขาใส่งานเนาะ
อืม
โอเคโอเค
คันว่าเราบ่ได้ไปแก้หนักสองสามเดือน
ก็สิประมาณสิประมาณนี้ทุกคนเนาะนี่กำลังใส่น้ำมันเครื่องคันใส่หนักก็เดือนหนึ่งเทื่อหนึ่งเนาะ
โอ้ย แม่น
อืมคันใส่บ่หนักปานใดก็
แต่ว่าเราก็บ่จื่อนะเขาบอกอยู่แต่ว่าพิมพ์เขาในอันนั้นก็ได้ในในแบบว่า
แม่น
แบบ YouTube เด้เขา
แม่นๆบางคนบ่รู้เนาะว่าใช้งานนี่จักเดือนจั่งใส่น้ำมันเครื่องบางคนก็ใส่หลายเดือหลายเดือนจนฮอดจนมันล็อกก็มีเนาะ
แม่นแม่น แม่น
เอออันนี้
แต่ว่า
ทางอ้ายเพิ่นแนะนำเนาะ
คันเราไปใส่น้ำมันที่ว่ามันบ่แม่นของแท้มันสิหนึ่งมันสิติดยากสองมันสิควน
โอ้
เนาะ
แม่นๆ
เอาใส่ใส่ของแท้โลดเพราะว่าจากจากมันจากเรามันรุ่นราคาดีนะ
แม่นๆแม่ทุกคน
ของแท้
เฮ็ดสร้างเด้อ
เจ้เพิ่นอยู่ไสเด้บ่บ่ถ่ายบ่นี่บ่ตอนติด
อ่า
เออ
หลังที่มันโดนโลก
เออ
รถสปอร์ตนี่บ่ต้องย่านเด้อมักโอ้รถนี่คักเลย
ฮักข้อยมักหยัง
อธิบายเรื่องตานี่ดูอ้าย
ตามันเป็นตาสปอร์ตได้เนาะ
โอ้
แต่ว่าเราเราบ่เร่งเราบ่บ่หัดปกติรถนี่เราจะเร่งมันจะหุ่งเนาะ
จ้ะๆๆ
อันนี้เราบ่เร่งมันก็หุ่งตลอดเลย
ปกติเลยเนาะ
จ้ะๆๆ
แม่นปกติส่ำนี้เลยใช้
ตาซ้ำ
แบบรถใหญ่นะแบบรถ Revo จั่งซั้นน่ะ
ซ้ำซ้ำตารถ
ใส่ตา
จ้ะๆๆๆ
รีโวเนาะ
เออแม่นนี่เห็นบ่มีมันสามารถใส่ตาต่ำตาสูงก็ได้
จ้ะ โอเคๆประมาณนี้ทุกคน
งาม
งาม
จักร้อยนะ
ตาก็บ่มีหัวเทียนเนาะทุกคนเนาะ
แม่น
อืมก็สปอตไลต์
ตามันนี่ก็แพงนะ
ตาโอดิ
พันกว่าบาทพู้นนะ
ราคาเป็นพันเด้ตามันนี่ทุกคนเนาะ
<laughs>
ประมาณนี้ทุกคนเนาะ หน่วยที่สองหน่วยที่สองนี่เนาะ โอ้หลายหน่วยเลยมื้อนี้ ขายดีขนาดเลยทุกคนร้อยสิบนี่เนาะร้อยสิบทุกคนเห็นบ่ จากร้อยสิบเนาะมันจะน้อยหน่อยนึงแต่ว่าออกนาออกสวนสบายทุกคน เนาะนี่ประมาณนี้ทุกคน มันคัน คันที่หนึ่งคันที่สองนี่เนาะ อันนั้นรถร้อยสห้า เจ้าของรถเด้อนี่เด้อ
โอ้ย เออ หนึ่งสอง สาม หนึ่งสองสามโอเค
เจ้าของรถเจ้าของรถว่าซั่น ตอนนี้กำลังสิเอาขึ้นรถคันนี้เนาะทุกคนเนาะ คันที่สองว่าซั่น บรรยากาศตอนอาหารเราเด้อนี่เด้อ ว่าซั่นเนาะ บ่มีคนนะได้มีการแก้ไขเสย
เออได้ละได้ละ
เออนี่วิธีแก้ไขเนาะ เอามากระลอกดึงขึ้นว่าซั่น
อ่า
มันอาจจะขึ้นเองว่าซั่นเนาะทุกคน ประมาณนี้ทุกคนเนาะ <laughs> เจ้าของรถนี่เจ้าของเงินว่าซั่นจ่ายทางเจ้เพิ่นว่าซั่นเนาะตอนนี้เรียบร้อยแล้ว
บ่แม่นเงินคอยหรอกบ่แม่นอันนี้เอาไปเขาไปแลกเงินมาแล้วส่งบริษัทเขาเจ้า
โอเคโอเค
เขาบ่ได้เอาเงินนี่เงินกีบนี่แต่ว่าเขาเอา
แม่นแม่นแม่น
แต่เขาบ่เอา
บ่เอานะนะทุกคน
วันนี้เส้นเส้นเส้นเลยหรือว่าเอาซื้อก็แล้ว
เอาคือ เจ้าเพี้ยนงามเขาเพี้ยนงามบ่เจ้า
ผู้ซื้อ
ก็สิได้เมื่อแล้วทุกคน คลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้ทุกคนเนาะบรรยากาศอยู่ห้านเราเด้อนี่เด้อ ขอขอบใจหลายๆเบิดทุกคนขอขอบใจเนาะเจ้าของห้านเด้อนี่เด้อ เออ ขอบใจหลายๆเบิดทุกคนทุกคนเนาะคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้ทุกคนบ๊ายบายสบายดี